เราจะไปกัน2 วัน แต่ว่าลูกเน่ะต้องรักษาราชการแทนเข้าใจไหม
ลูกพร้อมรับผิดชอบเพคะ
การปกครองอาณาจักรท้าทายไม่ใช่น้อยนะลูก
ต้องลงนามเอกสาร ดูแลครัว สวน และก็คนในวัง ต้องพบข้าราชบริพารด้วยนะ
ลูกเตรียมตัวไว้แล้วเพคะ
ดี ความพร้อมบวกกับความตั้งใจจะช่วยลูกได้นะ เข้าใจไหม
ลูกเข้าใจดีเพคะ
ดีมาก อ้าวดุก เตรียมการพร้อมหรือยัง เรื่องงานราชสมาคมนะฮะ
พร้อมแล้วฝ่าบาทหม่อมฉันสักอย่าง ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยพะยะค่ะไม่ต้องห่วงพะยะค่ะ <laughs> ว้าย อุ้ยก่อน
<laughs> อย่าลืมนะลูกออโรล่า ลูกเป็นเจ้าหญิง ทำตัวให้เหมาะสมก็ไม่มีปัญหาแล้วละนะ
ไม่ใช่แค่นั้น เจ้าหญิงสบายอยู่แล้ว
ขอบพระทัยเพคะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ปกครองอาณาจักรน่ะ
<laughs> ข้ารู้ว่าท่านทำได้อยู่แล้ว องค์หญิงขี้เซาของข้า ข้าคงคิดถึงองค์หญิงแย่เลย
โอ้ฟิลิป ข้าก็เหมือนกัน
คืนนี้ก่อนนอน มองดวงดาวที่สว่างที่สุดนะพะยะค่ะ จะได้รู้ว่าข้ามองดวงดาวดวงนั้นเหมือนกัน
ได้สิ ข้าสัญญา
อืม
โอ้โอ้
โอ้ย <laughs> แซมสันให้มันรู้จักเวลาหน่อยสิ
<laughs> แหมแซมสัน เจ้าได้อยู่กับเขาอีกตั้ง2 วันแน่ รอไปก่อนก็แล้วกันนะ
ลำลากันตามสบายเลยนะฟิลิป
ท่านไปเถอะ
พร้อมแล้ว
ฮะคิดออกแล้ว ตอนท่านกลับมาข้าจะจัดงานเลี้ยงให้ท่าน
แน่ใจนะ ถ้ามีงานล้นมือขนาดนี้นี่
แน่ใจสิ สบายมากเลย แล้วข้าก็เต็มใจด้วย
ฟิลิป
อ๋ออ๋อไปแล้ว
โอโลลากุญแจเมืองอยู่กับลูกแล้ว อย่าลืมที่เราบอกล่ะ ความตั้งใจเนี่ยจะช่วยลูกได้เสมอนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วง
พ่อไม่ได้เป็นห่วง
โอ้ทำไมวุ่นวายแบบนี้ ดาบข้าอยู่ที่ไหนอะมีใครเห็นดาบข้าบ้างไหมโอ้ โอ้ไม่เป็นไรอะ เจอแล้ว
<laughs> ใช่ กษัตริย์เฮอร์เบิร์ตขี้ลืมจัง ดีนะที่ไม่ได้ลืมหัวตัวเองนะ เอาละตอนนี้ข้าทำภารกิจดีกว่า
แต่ว่าองค์หญิงเก็บคาถานี้เอาไว้ดีกว่านะ
ให้ข้าเก็บไว้ทำไมอะ
คือว่าองค์หญิงอาจจะเจอเรื่องยุ่งยากเพื่อมันจะช่วยอะไรได้
ท่านมีน้ำใจมาก แต่เราไม่ใช้มันหรอก ถึงมีเรื่องยุ่งยากก็จริง แต่เราจะแก้ไขเอง โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์นะ เข้าใจไหม
ก็ดีเพคะ งั้นรับไปเลยรับไปรับไปสิ
อ้าว
ฝ่าบาทได้โปรดเถอะพะยะค่ะ ได้โปรด
เราต้องไปแล้วล่ะ ท่านเองก็เช่นกัน
ทีนี้จำไว้นะเพคะ นี่เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าจะอธิษฐานอะไร ต้องระบุให้ชัดเจน ถ้าพูดไม่ชัดเจนอย่างเช่นทำดินเนอร์ มันอาจจะทำให้องค์หญิงเป็นอาหารก็ได้นะเพคะ
จ้าข้าเข้าใจแล้ว ไปได้แล้วล่ะ โชคดีนะ